น้องที่สอบท้องถิ่นลองดูข้อสอบเก่าข้อนี้ครับ มีเพื่อนพวกเราเนี่ยถามโจทย์ข้อนี้มาทั้งที่ข้อนี้มีเทคนิคมาก เดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ใน 30 วิครับ ข้อนี้ครับน้องคือแนวข้อสอบท้องถิ่นครับ เรื่องเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ดอกจันดีๆนะครับออกตลอดเนอะคราวนี้เวลาที่เราพูดถึงครับ มันจะมีคำพูดอยู่อันนึงที่น้องจะต้องรู้เสมอครับ คือคำว่า 3 ห่วง 2 เงื่อนไข คราวนี้พี่บัสได้ทำการสรุปแบบละเอียดเลย 3 ห่วง 2 เงื่อนไขมีอะไรบ้างองค์ประกอบคืออะไรบ้าง อยู่ที่คอมเมนต์โอเคไหมลองกดคลิกเข้าไปดูแล้วก็กด save กดแชร์ได้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าเผื่อขยายความง่ายๆก่อน 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 3 ห่วงคืออะไรพี่บัส3ห่วงคืออย่างนี้ เวลาคนไหนเนี่ยเคยไปเรียนเนี่ยมันจะเป็นวงกลมนี้เห็นปะมันจะมีอย่างนี้คราวนี้มันเลยเป็นที่มาของว่าห่วงห่วงที่1ห่วงที่ 2 แล้วก็ห่วงที่3โอเคไหมห่วงที่1เนี่ยเราเรียกว่าความพอประมาณ ห่วงที่2เนี่ยเราเรียกว่าความมีเหตุผล แล้วห่วงที่ 3 คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี แต่คราวนี้ไอ้2เงื่อนไขเนี่ยมันเหมือนเป็นเงื่อนไขการกำกับครับน้องมีทั้งหมดอยู่ 2 ตัวครับ ตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่าความรู้คู่คุณธรรมครับน้อง ดังนั้นเนี่ยใครที่